คำกล่าวของคนรุ่นก่อนที่ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ อู่ข้าว อู่น้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปัจจุบันไม่เหลือภาพจำให้แก่คนรุ่นหลังได้เข้าใจอีกต่อไป แม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายต่างๆมาช่วยเกษตรกรแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ได้อย่างเป็นระบบตามที่ควรจะเป็น อาชีพเกษตรจึงมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆ เราจะร่วมกันปกป้องภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหาร และถือเป็นสมบัติของชาติได้อย่างไรพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลาง รับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน ไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัว ยิ่งจะผลักดันซ้ำเติมเข้าสู่สภาวะยิ่งทำกลับยิ่งจน ภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่ เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้ เราจะนำพาเกษตรกรค่อยๆออกจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร
สวัสดีครับ ผมนายสถาพรศรีวันชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอน สภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรระดับจังหวัด ได้ทำการศึกษารวบรวมปัญหาของเกษตรกร และองค์กรเกษตรกรทั่วประเทศ จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ เพื่อนำไปสู่แผนปฏิบัติ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรกรรม เพื่อนำไปสู่การสร้างเกษตรกร และองค์กรเกษตรกรที่เข้มแข็ง โดยยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับเกษตรกรครอบครัวและชุมชนอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนครับ
การสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรม จะต้องเริ่มต้นจากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐาน ออกแบบกลไกเชิงการกระจายอำนาจของภาครัฐ ในระดับท้องถิ่น ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ หนึ่งหลัก สองฐาน สามทิศ สิบเอ็ดทาง และ สามสิบสอง วิถี โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพ เชิงเงื่อนไขความพร้อมและความถนัดของเกษตรกรแต่ละคนและแต่ละกลุ่ม ฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศ ต้องใช้ข้อมูลเชิงสถิติเพื่อให้เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรในระดับชุมชน ฐานการกระจายอำนาจจำเป็นต้องมีโครงสร้างหน่วยงานและงบประมาณของภาคเกษตร โดยยึดเอาพี่น้องเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง ทิศที่หนึ่งสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของเกษตรกรเพื่อเปลี่ยนศักยภาพ จากทำมาหากินสู่ทำมาค้าขาย โดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าสู่รูปแบบ โมเดลเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าตั้งแต่อยู่ในมือเกษตรกร ทิศที่สอง ทิศทางสู่เกษตรสีเขียว โดยมุ่งเน้นระบบการผลิตที่ยั่งยืน ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดสากลด้านความยั่งยืนในด้านต่างๆ ทิศที่สาม ทิศการมุ่งสู่ตลาดโลก มีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับการผลิตเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของสินค้าเกษตร และอาหารของประเทศไทยในตลาดโลก
การทำงานของสภาเกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรามุ่งเน้นการเรียนรู้ร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกร ก่อให้เกิดการประสานและเชื่อมโยงอย่างสอดคล้องซึ่งกันและกันของโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรรมทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ ผมเชื่อมั่นว่าการพัฒนาภาคการเกษตรกรรมตามแนวทางแผนแม่บทนี้จะเป็นกุญแจสำคัญ ช่วยให้พี่น้องเกษตรกรสร้างความเข้มแข็ง สร้างรายได้ สร้างอาชีพที่มั่นคง รวมทั้งสามารถส่งมอบอาชีพเกษตรกรแก่คนรุ่นต่อๆไปตามแนวทางเกษตรวิถีใหม่ได้อย่างยั่งยืนขอบคุณครับ
การแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรม นอกจากต้องมีแผนการดำเนินการเชิงกลยุทธ์ที่แหลมคม จำเป็นต้องทำกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ต้องได้รับความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนไปด้วยกัน